สวัสดีครับ ท่าอากาศยานดอนเมืองตอนที่สิบ ตอนนี้จะให้ดูเคาน์เตอร์เช็คอินขาออกครับ นี่คือเคาน์เตอร์เช็คอินขาออกครับ อาคารผู้โดยสารอาคารหนึ่งเนี่ย เปิดใช้งานเมื่อวันที่พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสาม กลับมาพูดถึงเรื่องของท่าอากาศยานดอนเมืองกันบ้างครับ หลังจากต่อจากตอนที่หนึ่งครับ สมัยก่อนเนี่ย อันนี้ครับนี่คือ ป้ายประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวครับแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีจอโทรทัศน์ครับ จอโทรทัศน์ใหญ่ๆครับ จำได้ว่าเป็นจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่ครับของบริษัท Panasonic Corporation จากประเทศญี่ปุ่นครับ ติดตั้งไว้ตรงบริเวณตรงนี้ครับมันจะมีจอใหญ่ๆอยู่ สองสาม จอ ท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยเปิดดำเนินกิจการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ทว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนครับ เปิดดำเนินกิจการและให้บริการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จึงส่งผลทำให้ท่าอากาศจึงจึงส่งผลทำให้กรุงเทพมหานครนะ มีท่าอากาศยานนานาชาติถึงสองแห่งคือท่าอากาศยานดอนเมืองอยู่ตรงนี้ครับ กับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิซึ่งอยู่ ที่จังหวัดสมุทรปราการไปทางด้านฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครครับ กรุงเทพมหานครจึงเลยมีสนามบินนานาชาติสองแห่งหรือท่าอากาศยานนานาชาติสองแห่งคือท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ แต่ว่าการเปิดดำเนินกิจการและให้บริการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ได้ส่งผลกระทบต่อต่อท่าอากาศยานดอนเมืองอย่างมากครับเนื่องจาก ได้มีการปิดการให้บริการอย่าง เด็ดขาดอยู่พอสมควรจนกระทั่ง เนื่องจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมีปัญหาในการ เปิดใช้งานแล้วก็ สภาพอะไรต่างๆในอาคารผู้โดยสารและพื้นที่สนามบินก็เลยมีการ เปิดให้บริการท่าอากาศยานดอนเมืองใน ลักษณะเชิงพาณิชย์อีกครั้งหนึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เราได้เปิดอาคารผู้โดยสารภายในประเทศอาคารหลังเดิมครับตรงไปครับไกลมากครับอยู่ทางตอนใต้ครับ อยู่ทางตอนใต้ของท่าอากาศยานครับ อาคารผู้โดยสารและอาคารคลังสินค้าเนี่ย ได้ปิดการใช้งานและปิดการให้บริการครับแต่ถ้าว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีการเปิด อาคารผู้โดยสารภายในประเทศอาคารหลังเดิม จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้มีการกลับมาเปิดใช้งานอาคารผู้โดยสารอาคารหนึ่งก่อน และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย ได้ได้รับการยกฐานะกลับมาเป็นท่าอากาศยานนานาชาติอีกครั้งหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้กลับมาเปิดให้บริการอาคารสอง อาคารสองในปัจจุบันคือกลายเป็น อาคารที่รองรับเที่ยวบินภายในประเทศหรืออาคารผู้โดยสารภายในประเทศครับ ท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยได้รับการยกฐานะเป็นท่าอากาศยานนานาชาติ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ได้เคยใช้ชื่อว่าท่าอากาศยานกรุงเทพมาก่อนครับ เนื่องจากเป็นท่าอากาศยาน นานาชาติและเป็นท่าอากาศยานประจำกรุงเทพมหานครครับ ต่อไปนี้จะให้ดูเครื่องครับ นี่คือ เครื่องทำการตรวจสอบน้ำหนักสัมภาระครับ สัมภาระที่จะใช้เครื่องบินครับ มีอยู่สองช่องครับ ก็คือช่องด้านซ้ายมือนี่คือ สัมภาระถือขึ้นเครื่องครับ ก็คือ สัมภาระถือขึ้นเครื่องเนี่ย ช่องที่หนึ่งเนี่ย จะเป็นช่องเล็กๆครับ นั่นคือสัมภาระใส่ไปในห้องโดยสารของเครื่องบิน น้ำหนักต้องอยู่ภายในเจ็ดกิโลกรัมครับหรือต่ำกว่าเจ็ดกิโลกรัมได้ครับ ความยาว ห้าสิบหกเซนติเมตร ความกว้าง สามสิบห้าเซนติเมตรครับ แล้วก็ ตรงด้านข้างเนี่ย ยี่สิบสามเซนติเมตรครับ เอามาใส่เลยครับ แล้วก็ ใส่แบบนี้นะครับ ชั่งน้ำหนักดู นี่ครับ จะได้ดู สัมภาระใส่ขึ้นเครื่องครับ เป็นไปตามเกณฑ์ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ชั่งน้ำหนักเอาครับ ดูตามกฎเกณฑ์แล้วก็ดูตามหมายเลขที่ชั่งเลยครับ รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมครับ น้อยที่สุดสองกิโลกรัม มาตรฐานของเครื่องใน ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมครับ ช่องทางด้านขวามือครับ นั่นคือสัมภาระเนี่ย ใช้เข้าไปอยู่ ภายในเครื่องบินครับ ก็คือท้องเครื่องบินครับ ก็คือไม่ใส่ห้องไม่ใส่ห้องโดยสารครับ เขาเรียกว่าสัมภาระโหลดใต้เครื่อง น้ำหนักไม่ได้กำหนดเอาไว้ครับ แต่ว่าน้ำหนักสูงสุดเนี่ย คือทำยังไงก็ได้ครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมครับเหมือนที่ผมได้ให้ดูเมื่อสักครู่ที่ผ่าน ความยาว เก้าสิบสี่เซนติเมตร ความกว้าง เจ็ดสิบเซนติเมตร ด้านขอบ สี่สิบเซนติเมตรครับ เอามาใส่ใน ช่องนี้ครับ ที่มีพื้นที่เยอะๆครับ นี่คือช่องพื้นที่รองรับกระเป๋าและสิ่งของสัมภาระ เมื่อทำการชั่งแล้วเนี่ยเป็นไปตามกฎเกณฑ์ก็ให้ดูตามนี้ครับ ดูตามนี้ก่อนครับแล้วก็ ใส่เข้าไปข้างใน วางไว้ครับแล้วก็วางไว้แล้วก็ดูน้ำหนักครับ น้ำหนักโดยรวมเนี่ย ต้องอยู่ภายในหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมครับตามเครื่องที่เขารองรับได้ ถ้าเป็นใส่ไปในห้องโดยสาร ต้องอยู่ภายในเจ็ดกิโลกรัม ภายในเครื่องบินไม่ใส่ในห้องโดยสารเนี่ย ทำยังไงก็ได้ครับไม่ให้ รวมกันแล้วเนี่ย มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม
ท่าน ณ ท่าอากาศยานดอนเมือง กรุณาเก็บกระเป๋าและสิ่งของไว้ใต้ตัวท่าน มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะนำไปเก็บรักษาไว้ ถ้าสิ่งของของท่านหาย โปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานดอนเมือง ขอบคุณค่ะ Attention please. For security reasons, please do not leave your belongings unattended. Otherwise, there will be police and supervise the airport security officer.
นี่คือจอ แสดงตารางเที่ยวบินครับ
In case of loss, please contact the airport information counter.
ที่ผมอยู่เนี่ยคือเที่ยวบินขาออก ระหว่าง ประเทศ
Thank you.
ตอนนี้แสดงความหมายอย่างไรครับก็คือ ของ บี เอช เนี่ยก็คือ ช่องตรวจเช็คอินขาออกเนี่ยก็คือตรงนี้เราอยู่ช่องสองครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น สอง บี แต่เป็นช่อง H ครับ สอง เจ คิว เนี่ยข้างบนเนี่ย ก็คือสองเหมือนกันครับแต่ตรงนี้เป็น ส่วนของ J กับ Q เวลาก็คือ ถ้าเป็นศูนย์นาทีคือสามารถเข้าไปเช็คอินได้เลยครับ ต่อไปนี้จะให้ดู เครื่อง เครื่องเช็คอินด้วยตัวเองครับหรือเครื่องตรวจด้วยตัวเองครับ อันนี้ฉบับท่าอากาศยานดอนเมืองครับ ก็คือ น่าจะกด ตามนี้ครับสายการบินตรงนี้คือ เราอยู่ของสายการบินไทยเอเชียครับ อาคารหนึ่งเนี่ยมีสายการบินนกแอร์สายการบินไทยเอเชียครับ สายการบินไทยไลออนแอร์ กดตามนี้นะครับ แล้วก็ ได้ภาษาไทย ก็คือทำการเช็คอินครับตามนี้ครับ ก็จะมีสองช่องก็คือกรอกหมายเลขการสำรองที่นั่งครับก็คือท่าน ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็สำสำรองที่นั่งเนี่ยรู้หมายเลขก็ให้กดตามนี้ครับประมาณนี้ แล้วก็พิมพ์หมายเลขที่นั่งหกหลัก ผมไม่ได้ขึ้นเครื่องบินนะครับแต่ให้ดูเฉยๆครับ สั้นๆก่อนนะครับเพราะว่ามีข้อจำกัดอะไรบางอย่าง ตรงนี้คือ ช่องตรวจ หนังสือเดินทางกับบัตรโดยสาร ไปเข้าไปที่ช่องเศษไหนครับ ตรงหน้าที่มีข้อมูลแล้วก็ข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็ข้อมูลเที่ยวบินครับ ในบัตรโดยสาร ย้ำอีกทีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์บัตรโดยสารครับ ก็ทำเหมือนลักษณะแบบนี้ครับพอแปะแปะเข้าไปครับแต่ก่อนจะแปะเนี่ย ป้อนหมายเลขการจองหรือสแกนบาร์โค้ดสองมิติก่อน เอาเป็นสแกนกำหนดการเดินทางครับก็จะประมาณนี้ครับ การสแกนเนี่ยก็จะ น่าจะสแกนตรงบริเวณตรงนี้มากกว่าครับ น่าจะเป็นช่องนี้ครับ ขอยกเลิกดีกว่าครับเพราะว่า เดี๋ยวจะ เพราะว่าจะไปถ่ายที่อื่นครับ ถ้าทำ ธุรกรรมจากเครื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นช่องเสียบบัตรครับเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตอะไรสักอย่าง อะไรทำนองนั้น ขอโทษทีนะครับนี่ครับบัตรเครดิตบัตรเดบิตแล้วก็บัตร ที่เกี่ยวข้อง ถ้าไม่มีปัญหาแล้วก็ทำการเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ถ้าก็จะได้บัตรโดยสารแล้วก็ บัตรสำหรับเช็คอินขาออก หนึ่งใบครับหรือไม่ก็เป็นสาย สายรัดกระเป๋า สายที่ติดกับแนบกระเป๋าหนึ่งเส้น นี่คือเคาน์เตอร์เช็คอินขาออกครับ ในวัน อาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็ผมได้บันทึกเนี่ยแล้วบันทึกในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกามีผู้โดยสารเยอะมากครับ แต่ว่าผู้โดยสารเบาเบาบางลงในระดับหนึ่ง ก็เลยแบบ น่าจะบันทึกได้ครับ อันนี้คือ เครื่องชั่งน้ำหนักสัมภาระโดยอัตโนมัติครับ ก็คือ กดเลือกใช้กดเลือกใช้สายการบินที่ท่านได้ใช้บริการแล้วก็โดยสาร กดแล้วก็ทำการ ตรวจสอบน้ำหนักสัมภาระครับแล้วก็ เอาหนังสือเดินทางกับ บัตรโดยสารเนี่ย ทำการตรวจในช่องใสๆครับ แล้วก็สแกนแล้วก็ ตรวจสอบข้อมูลครับเมื่อสแกนแล้วเนี่ย ก่อนจะตรวจสอบหรือเช็ค กระเป๋าหรือน้ำหรือสิ่งของสัมภาระเนี่ยใช้ด้ามนี้ครับ อ่านข้อมูลเข้าไปครับอ่านข้อมูลตามเส้นบาร์โค้ดเป็นแถบ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วถ้าไม่มีปัญหาเนี่ยก็ ท่านจะได้ กระดาษไว้แนบติดกับ กระเป๋าหรือ วัตถุสิ่งของสัมภาระที่ติดกับ กระเป๋าหรือสิ่งสิ่งของสัมภาระที่จะ ใช้เข้าไปในภายในท้องของเครื่องบินเนี่ย ได้กระดาษหนึ่งเส้นเนี่ยก็ เอามาแนบติดไว้กับกระเป๋าแล้วก็ กล่องแล้วก็ สิ่งของสัมภาระอะไรต่างๆที่จะใส่ ภายใน เครื่องบินโดยโดยไม่ใส่ไปยัง ห้องโดยสารของเครื่องบิน ต้องแยกให้ออกนะครับ นี่คือเคาน์เตอร์เช็คอินครับ ตรงนี้คือสำหรับเจ้าหน้าที่เอาไว้ดำเนินการตรวจสอบและจัดการน้ำหนัก อันนี้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ย ตอนที่หนึ่งเนี่ยได้นำเสนอไปแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องของ การตรวจกระเป๋าและสิ่งของสัมภาระในสมัยก่อน ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไม่ดูอีกแล้วนะครับเพราะว่า เครื่องนี้เนี่ยแหละครับ ในสมัยก่อนเนี่ยช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยประมาณนั้น เมื่อท่านเข้าสู่ผู้โดยสารนั้นเมื่อเมื่อท่านเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร จะมีเครื่องแบบนี้ครับ ติดตั้งไว้ด้านหน้าอาคาร ติดตั้งไว้ด้านด้านหน้าตรงเช็คอินขาออก พอในเวลาต่อมาเนี่ยวิธีการตรวจเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้อง ติดตั้งไว้ตรงนี้ครับ ก็เข้ามาสู่ตรงนี้ได้เลยครับ จะด้วยสาเหตุหรืออะไรผมไม่ทราบเหมือนกันครับแต่แต่ข้างในเนี่ย ก็คือเครื่องที่กับผมบอกนั่นก็คือ เป็นเครื่องตรวจวัตถุ อันตรายหรือวัตถุต้องสงสัยครับ เอากระเป๋าหรือ สิ่งของสัมภาระเนี่ยวางไว้ตรงนี้ครับ เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ ใส่เข้าไปในช่องข้างใน ทำการตรวจว่ามีวัตถุอันตรายหรือมีวัตถุที่ต้องสงสัยไหม ก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็จอวิดีทัศน์ ตรวจสอบว่าสิ่งของมีอันตรายเปล่า ถ้าไม่มีปัญหาเนี่ย ในสมัยก่อนเนี่ย เอาออกไปไว้ตรงนู้นครับถ้า ออกตรงช่องวางไว้แล้วก็เข้าสู่ เคาน์เตอร์เช็คอินขาออก นี่ครับ ถ้ามีปัญหาก็ต้องเอาสิ่งของส่วนนั้นออกครับหรือไม่ก็ ชำระค่าใช้จ่ายเพื่อรับผิดชอบในความเสียหายแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ <coughs> แผนการเดินทางแล้วก็ความปลอดภัยในการเดินทางด้วยครับ และในสมัยนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วครับ ก็คือในปัจจุบันเนี่ยท่านเข้ามาจากตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ ใช้เช็คอินขาออก ตัวเช็คอินขาออกเสร็จแล้วเนี่ยถ้ากระเป๋าหรือสิ่งของสัมภาระมี เรื่องที่น่าสงสัยหรือมีปัญหาเนี่ย เอามาชั่งไว้ตามลักษณะแบบนี้ครับ ตรวจสอบตรวจสอบแล้วก็เอากระเป๋ามาวางไว้ตรงนู้นครับ ขออนุญาตนะครับ นอกจากไม่มีเจ้าหน้าที่ครับนี่ครับ ถ้ามีเจ้าหน้าที่เนี่ย อันนี้ มันมีระบบ มันมีอะไรลักษณะ ก็เอาส่วนนี้ออกมาครับ นั่นคือการจัดสัมภาระครับ
เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของมาตรฐานสากล ผู้โดยสารไม่สามารถนำแบตเตอรี่สำรอง
เมื่อจัดสัมภาระเสร็จแล้วเนี่ย
Power Bank ใส่ภายในกระเป๋าที่จะตกด้านนอกอากาศยาน
เข้าสู่กระบวนการตรวจผู้โดยสารเข้าออกด้านขวามือครับ
แต่นำตัวขึ้นเครื่องบินได้
เดี๋ยวจะอธิบายให้ทีหลังครับ
ไม่เกินเวลาที่กำหนด ขอบคุณค่ะ Attention please. To comply with Thai regulations and international standards,
ต้องขออภัยต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้บริหารท่าอากาศยานดอนเมืองทุกๆคนครับไม่ว่าจะ
spare batteries or power banks Is allowed to be carried
โดยท่าอากาศยานเองหรือไม่ก็โดยหน่วยงานอื่นๆเองเนี่ย
Limited amount. Thank you.
อันนี้ถ่ายไว้เก็บเป็นสีสันด้วยถ่ายเป็นเพื่อความรู้ด้วยแล้วก็
请注意，
ถ่ายเพื่อบันทึกความทรงจำไว้ด้วย
为了贯彻泰国国家有关规定以及国际航空标准，严禁旅客在托运行李中携带充电宝行李的备用电池，只能在手提行李中或随身携带，且不得超过核定容量。
คลิปวิดีโอนี้ขอความยาวสักประมาณยี่สิบนาทีกว่าๆครับเพราะว่า
谢谢。
เนื่องจากยาวมากครับ ในตอนหน้าเนี่ยจะนำเสนอในส่วนของที่ กระบวนการผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศแล้วก็ การถ่ายทำนั้นอาจมีข้อจำกัดได้ครับ นี่คือวัตถุอันตรายครับ ไม่สามารถ เข้าสู่ เครื่องบินที่ท่าน ออกไปนะครับไม่สามารถ นำเข้าสู่เครื่องบินหรือเที่ยวบินที่ท่านได้ใช้บริการเครื่องโดยสาร ก็จะมีอย่างเช่น ผลไม้ที่มีกลิ่นแล้วก็วัตถุอันตรายครับ สารเคมี นี่คือเคาน์เตอร์ ออกไปนะครับนี่คือ เราบริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศแล้วก็ ทางออกครับ เดี๋ยวสักครู่เนี่ยจะให้ดู ซ้ายมือที่เขาจะมีโรงแรมอมรีหรือว่าติดตามรับชมได้ในตอนหน้าดีกว่า นี่คือคลินิกแพทย์ จะมีโรงแรมสำหรับ รองรับกับท่าอากาศยานนั่นคือโรงแรมอมรีแอร์พอร์ตครับ ตรงไปเลยครับแล้วก็เลี้ยวขวา ข้างบนเนี่ยจะเป็นสีส้มๆมันคือสัญลักษณ์ของโรงแรมอมรีแอร์พอร์ต พบกันใหม่ในตอนหน้าดีกว่าครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ